เขตแหละในมิชชั่น
ครับ อืม แล้วอากาศเป็นไงมั่งตอนนี้ลูกที่นั่นหิมะมีไหมหรือว่าร้อนนะ
ไม่มีหิมะหิมะมีวันเดียวแล้วก็หาย
อืม อ๋อยังดีนะได้รับพรนั่นน่ะเขาบอกเมืองนั้นไม่มีหิมะใช่ไหม เออลูกชายแม่ไปได้รับพรนั่นน่ะมีหิมะตกเยอะ
นี่ แล้ว แล้ว ที่พี่ต่ายเขาอยู่เขตไหนรู้ป่ะ
ต่ายอยู่ต่ายกับเออต่ายออกจากยูทาห์ไปอะไรก็ไม่รู้เพิ่งย้ายไปน่ะ
เขาย้ายไปแล้ว
เขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอะไรนะโจรน่ะเขาจะมายูทาห์ โจรน่ะที่ให้บัพติให้ให้บัพติศมาลูกอ่ะไอเดอร์โจรน่ะเมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนเขามาที่ประเทศไทย เขามาประเทศไทยแล้วทีนี้มากินข้าวบ้านเราเขาเอาลูกมาด้วยสามคนก็เลยบอกดีใจไหม
อ่ะ แล้ว
คนที่ที่ให้บัพติศมาไปเป็นผู้สอนครับผมรู้ดีใจมากๆเขาบอกขอบคุณครอบครัวเราเขาบอกงั้น คิดถึงด้วยอืมแล้วเขาบอกว่าอะไรอ่ะเป็นครอบครัวที่เข้มแข็งมาก นั่นแหละแล้วเขาก็เลย เอ่ออะไรอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวอีกสี่เดือนเขาจะย้ายกลับไปยูทาห์ตอนนี้ที่เขาอยู่ญี่ปุ่นน่ะตั้งแต่เขาเรียนจบเป็นอะไรนะคนขับเครื่องบินโดยสารน่ะ นั่นแหละ
นักบิน
ใช่นักบินใช่เป็นของอะไรนะของทหารน่ะเออนั่นแหละแล้วทีนี้เดี๋ยวอีกสี่เดือนจะกลับไปยูทาห์แล้วเดี๋ยวมีโอกาสจะไปเที่ยวหาเขาบอกงั้น
กัปตัน เออเออ
นั่นแหละนะ
อีกสี่เดือนเหรอก็ใกล้ๆคริสต์มาส
ครับอีกสี่ ใช่ใช่นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะย้ายไปแล้วจะไปเที่ยวหาไม่เลยบอกว่าเขาดีมากเขาบอกได้รับพรมากมาก เขาบอกว่าไม่อยากกลับเลยเขาบอกงั้นอยากอยู่ เออวันนั้นมาชามากินข้าวไอ้ตัวน้อยเนี่ยน่ารัก
หายอยู่นะ
อืมใช่ แงมทำไอ้นั้น
เน็ตมัน ได้ดี
ใช่ อืม แล้วเป็นยังไงมั่งอะตอนนี้ที่โน่นดี